โอ้ย โอ้ใหญ่โหดมาก อ่ะยกให้ดู ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ มันคือทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ ก็เดี๋ยวพี่กว้างก็จะมาปอกทุเรียนหมอนทองมารอดูกันว่าจะกินได้ไหม จะอร่อยขนาดไหน หรือจะกินไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกัน
ได้ยัง
อะไร
ขอทุเรียนไง
นี่อะไรเนี่ย
เม็ดไงหั่นเนื้อออกหมดแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ก็ทุเรียนที่พี่กว้างปอกเองครับ เนื้อก็จะแข็งๆหน่อยแต่ว่าก็กรอบนอกนุ่มในเรียกว่าหนังไก่อะเนื้อไก่อะ
ไก่ไก่ฉีก
เอาไข่ฉีกไก่ฉีก อ่าเนี่ยแหละถือว่าสองชั่วโมงที่เราปอกกันมานะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ทำอย่างนี้
หลังจากที่เราได้ดูกันแล้วครับพี่นุ่นเขาก็ ลองเรียบร้อยแล้วซัดฝับฝับถือว่าอร่อยนะก็รสชาติก็หวานหวานมันๆหน่อยส่วน อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะมีอะไรทำอะไรที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ